เดี๋ยวเรามาสั่งกาแฟที่พม่ากันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง นี่เป็นกาแฟแบบนี้ เดี๋ยวเราไปนั่งกินกัน แล้วก็มีปลาท่องโก๋ ท่องโก๋แบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็อันนี้เขาเป็นอะไรไม่รู้ค่ะ ฮะ เป็นอะไรไม่รู้ <laughs> กับข้าว โอเค เป็นกับข้าว นี่ไง เป็นกับข้าว เดี๋ยวเราสั่งกาแฟแล้วก็ ปลาท่องโก๋กันเนาะ มีกับข้าวด้วยอะ เป็นกับข้าว อ๋อ นี่ไง <laughs>
สตันสาว
อืม มันก็เป็นแบบเม็ดกาแฟ อ่ะ นี่ค่ะ สโมสา อืม <laughs>
我把这你，
อืม
我把这。